สวัสดีค่ะ รอบที่แล้วนะคะ ที่นุชทำคลิปเปิดพัสดุนะคะ ตัวเนี้ยที่นุชบอกว่ามันแตกนะคะ ก็ทักไปหาร้านค้าแล้วนะคะ ก็คือร้านค้าทำการโอนเงินคืนมาแล้วนะคะ แต่ก็คือไม่ต้องเอาสินค้าส่งคืนไปนะคะ คือทิ้งลงถังขยะได้เลยนะคะคราวนี้นุชก็เลยสั่งซื้อกับร้านเขามาใหม่นะคะ มาลุ้นกันว่ารอบนี้จะแตกอีกไหมนะคะ ก็แกะเลยแล้วกัน ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือก็ยังไม่ห่อบับเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ แต่รอบนี้ดีหน่อยก็คือ อ่ะ ไม่เกิดความเสียหายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นอย่างไร แต่คือสีเขาว่าน่ารักนะ ชอบ แต่คือมันเป็นอย่างนี้จริงดิ คือมันล็อกไม่ได้อ่ะ เนี่ยยังไม่ได้กดเลยนะ มันไม่ล็อกค่ะ มันไม่ล็อก น่าจะเสียหายอีกปะ น่าจะเหมือนตัวล็อกหักอีกปะ แป๊บนึง เดี๋ยวดูเรียกตัวหนึ่งมาดูก่อนว่า ว่ามันเสียหายเหมือนกันไหม แตกเหมือนกันปะแป๊บนึง เอา จะมาเปรียบเทียบกับสินค้าตัวนี้นะคะ เนี่ยมันต้องล็อกเห็นไหม มันจะไม่สามารถเปิดได้ ส่วนอันเนี้ย มันเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้มันมีอะไรล็อกไหม อ่ะ มันจะมีเดือยเล็กๆนะคะ ตรงนี้มันจะต้องทำหน้าที่ล็อกนะคะ เดือยๆตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วมันจะทำหน้าที่ล็อกนะคะ กดเข้าไปแล้วมันต้องแกะ แต่อันเนี้ยคือมันไม่แก๊กมันไม่อะไรเลย นุชว่าไม่ผ่านนะคะ ไม่มีคุณภาพแล้วกันนะคะ ก็ร้านนี้นะคะ ถือว่าไม่โอเคนะคะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ ล็อกไม่ได้นะคะ ล็อกไม่ได้นะคะ เห็นไหม กับอันนี้ เด้งออกนะคะ ไม่มีการหลุดนะคะ ไม่มีการล็อก เห็นไหมคะ หลุด ไม่เคยใช้งานเลย หลุดแล้วนะคะ ถือว่าไม่ได้คุณภาพนะคะ นุชจะไม่บอกว่าร้านไหนนะคะ แต่ก็ไม่ผ่านนะคะ ไม่โอเค เสียตังค์ ถือว่าเสียตังค์รอบเดียวนะคะ เขาเพราะว่าอีกชิ้นหนึ่งเขาก็คือให้เงินคืนมาแล้วนะคะ ไม่ผ่านนะคะ หน้าตาโอเค สีสันสวยนะคะ แต่ว่าไม่ work ใช้งานไม่ได้ คุณภาพไม่ได้เรื่อง วัสดุดูหนา ดี แต่เอาง่ายๆกองแกงแล้วกัน ไม่โอเคนะคะ ถ้าคิดจะสั่งนะคะ ตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมคะ มันจะเป็นรูปตีนน้องหมานะคะ โอเค ถ้าอันไหนมีรูปตีนน้องหมาตรงเนี้ย เออ ใช้ได้นะคะ โอเค ถ้าใครไม่มั่นใจรูปที่ร้านค้าเอาลงนะคะ ดูคอมเมนต์ ดูรีวิวของลูกค้านะคะ ดูตัวสินค้าที่ลูกค้าได้ไปว่ามันโอเคไหมนะคะ อันนี้คือโอเคนะคะ อันนี้ก็โอเคโอเคโอเคนะคะ เนี่ยใช้งานได้ปกตินะคะ ยังไม่ทันใช้งานเลยหลุดซะละ เนี่ย ตัวล็อกตรงเนี้ยมันสั้นเกินมันไม่เกินมา มันไม่รอด โอเคไม่บ่นเยอะแล้วก็ถือว่า เอาเงินไปแล้วกันค่ะของใช้ไม่ได้ก็คือทิ้งเหมือนเดิมนะคะ ก็ราคาของไม่แพงนะคะประมาณสี่สิบสองบาทบวกค่าจัดส่งไปก็ตีแล้วรวมๆแล้วประมาณแปดสิบสองบาทถือว่าเสียเงินไปแล้วไม่ได้ใช้งานนะคะอันนี้ก็คือต้องทิ้ง แล้วก็ขายเป็นเศษขยะมือสองนะคะ รอบแรกของเสียหายเพราะว่าแต่มันก็คือล็อกไม่ได้เหมือนกันนะคะก็คือเนี่ยเหมือนกันเลย ล็อกล็อกไม่ได้เหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยมีปัญหาเหมือนกันเลยล็อกไม่ได้นะคะผลิตภัณฑ์สองตัวสองชิ้นนี้คือล็อกไม่ได้เหมือนกันนะคะต่อให้เราสั่งกี่รอบกี่รอบนะคะแม่งก็ล็อกไม่ได้ค่ะ เนี่ย ล็อกไม่ได้ ตัวสินค้าไม่ล็อกให้ตัวมันเองนะคะ รอบแรกแตก ล็อกไม่ได้เราคิดว่าเออมันเป็นเฉพาะชิ้นนี้พอเราสั่งมาอีกรอบนึงก็คือเหมือนเดิมค่ะล็อกไม่ได้เหมือนเดิม ล็อกไม่ได้เหมือนเดิมนะคะมันไม่ได้เป็นที่ มันไม่ได้เป็นที่ตัวสินค้าแค่บางอันนะคะมันเป็นทุกอันนะคะ เนี่ย ถ้าใครซื้อไปแล้วใช้งานอ่ะแล้วคิดว่ามันปกติอ่ะมันถือมันไม่ปกตินะเว้ยสำหรับนุชอ่ะมันไม่ปกติเพราะนุชเป็นคนใช้งานจริงแล้วคือซื้อมาหลายแบรนด์หลายร้านมากนุชก็จะรู้ว่าอันไหนมันโอเคไหนไม่โอเคนะคะถ้าใครซื้อไปอ่ะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ทางที่เรายังไม่ได้กดที่อะไรเลยเนี่ยไม่โอเคนะคะ ไม่ผ่านก็คงทิ้งนะคะ ขอบคุณสำหรับเงินแปดสิบสองบาทด้วยนะคะโอเคไม่ใช้งานไม่เป็นไรถือว่าทำบุญนะคะแปดสิบสองบาทถือว่าทำบุญนะคะเราทำบุญอะไรกับอะไรมากเยอะกว่านี้อีกนะคะถือว่าแปดสิบสองบาทไม่ได้ที่อะไรเลยก็ช่างมันนะคะทิ้งขายขยะมือสองได้กี่บาทวะขายเป็นเศษซากเนี่ย คงไม่กี่บาทหรอกพลาสติกอ่ะ โอเคก็ฝากคลิปไปแค่นี้นะคะถ้าใครสั่งสินค้าหรือใครจะสั่งสินค้าอะไรนะคะก็ดูดีๆนะคะดูดีๆอันนี้ลืมให้ดูอันนี้มันจะเป็นแค่รูป รูปเหมือนสามเหลี่ยมอะรูปเป็นสามเหลี่ยมมันเห็นไหมอะ มันเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวเขาใช้กล้องหลังถ่ายให้ดูนะคะ โอเคกันแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายการสั่งสินค้ารอบที่สองนะคะรอบแรกสั่งมาแตกรอบที่สอง ไม่ล็อกนะคะไม่ล็อกไม่เด้ง อ่านะคะ